สวัสดีครับผม ซี พี ยู วันนี้นะผมจะมาจาก counter blox นะครับผมนะเพื่อเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวขอลาเลยแล้วกันนะนะครับสคริปต์ผมมาที่ ซี พี ยู Community นะที่พูดแล้วนิดนึงก็เพราะว่าคือผมอัดผมอัดมาสี่ take นะสี่ take นี่คือเจอเซิร์ฟโปรนะครับเพราะว่าโปรเซิร์ฟนี้ เกิดจริงๆนะครับผมนะเอาดูที่คอน setting กันเลยนะ setting แล้วแล้วก็ตรง setting แล้วแล้วมาเซตตรงได้มันเป็นแบบการปิดเปิดนะเป็นปิดเปิดอยู่ไหน เนี่ยเนาะอันนี้ก็เป็น config นะสร้างสร้างได้นะแล้วก็นี่เป็น rejoin server นะ copy ที่คอเชิญนะ fix เอ่อโหวตบ้างนะอะไรเงี้ยครับผมนะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวก setting ปืนเกี่ยวกับปืนแล้วก็เกี่ยวกับของต่างๆนะ aimbot แล้วก็ตามผมนะ enable เอ่อ silent team check แล้วก็ keyword เป็นเอ่อเล็งนะเพราะว่าตัวเล็งปกติเราก็จะ เล็งอยู่แล้วนะนะครับ แต่ว่าแนะนำว่าอย่าอย่าใช้ปืนที่มี scope นะ scope แบบ ยากนะ นะครับ <coughs> แล้วก็ hitbox ตรงนี้ก็คือแบบเป็นว่าแบบให้บอกว่ามันจะเล็งอะไรก็ทิ้งหมดเลยว่าถ้าคุณอยากเล่นปกติแบบแบบไม่ให้น่าสงสัยนะแล้วก็ อี เอส พี เนี่ยก็เปิดได้ <coughs> อันนี้ก็เป็น อี เอส พี ของ drop นะเช่นปืนอะไรเงี้ย นะครับอันนี้เป็นระเบิดโยนนะแล้วก็เป็น bomb bomb นี่ก็คือพวกวางระเบิด เอ บี นะ อันนี้ก็เป็น anti vote kick ก็คือแบบเวลามีคนโหวต kick เราจะไม่โดนแต่ว่าจริงมันมันใช้ไม่ได้แหละมันก็แค่ใช้โง่นะ นะ no full damage ก็คือตกที่คงไม่เจ็บอ่ะเปิดไปแล้วก็ Infinite Cash ก็มันเงินเงินเงินตอนซื้อปืนอ่ะมัน Infinite ก็เปิดได้ นะเดี๋ยวหนึ่งนะ no recoil ไม่รู้ไม่รู้เอ่อ instant instant นี่รู้สึกว่าจะเป็นการของมันแบบเร็วขึ้นหรือเปล่านะ instant reload อย่างเงี้ย infinite ammo ammo นะอะไรเงี้ยอาจจะ play now ที่ดูกันแล้วกัน พวกปลาร้าเดี๋ยว นี่เป็นตาวอร์มนี่ นี่ดูนะไม่แน่ว่าแบบตังตังแบบ infinite เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์ในแมตช์จริง เดี๋ยวขอลอง aimbot ให้ดูกันแล้วกัน เอาเสียงแบบ นี่คือมันจะแบบเป็นบอกกันแล้วว่าสีอะไร นี่คือการ aimbot นะซึ่งอัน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 นี้นะผมผมผมขอไม่ทำการแบบเนียนๆนะเพราะว่าแบบ คือต้องการรีวิวนะแล้วก็จะโดนแบนไม่โดนแบนกันเรื่องของคุณนะ สัตว์ นะครับ โดนแบนไม่โดนแบนเรื่องมึง นะ เห็นไหมเนี่ยกระสุนไปข้างล่างหมดเลย เมื่อกี้เราเปิด infinite ใช่ไหมเนี่ยนี่นี่นี่เป็นตาจริงใช่ไหมปกติมันมันมันจะให้เงินเรามาซื้อให้ปืนพกนะแต่เราเนี่ยผมจะมาซื้อ ปืนอันนี้ มาซื้อปืนพกอันนี้แล้วก็ซื้อระเบิด เอา งั้นกูซื้อได้แค่ปืนนี้เดี๋ยวเอา ไอเหลี่ยมไอ้เหี้ยแม่งให้ซื้อให้กูซื้อแค่ปืนนี้ เอ้ย ไอสัตว์เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขอไม่เนียนเนียน สวยแตกสอง แตกสาม ปืนอะไรวะ ปืนโคตรสวยเลยชอบชอบ เพื่อระวังระเบิดนะครับ โอ้ยไอสัตว์โอ้โหไอ้เหี้ยปืนนรกไอ้เหี้ยเออช่างแม่ง เอออะตอนไอ้เหี้ย คือแบบเนี่ยที่ผมบอกว่าอย่าอย่าอย่าเล่นปืนที่มี scope นะแต่ว่าเราสามารถ setting ในปุ่มพวกปุ่ม A R T อะไรพวกนี้ได้พวกพวกปุ่มได้หมดนะแต่ว่าผมถนัดเป็นการเล็งมากกว่านะครับ นี่เดี๋ยวโชว์อะไรให้ดู คอโนสปาร์กอันนี้ไม่รู้นะมันคืออะไรแต่ว่าจะลองให้ดูดีกว่า อาจจะดีก็ได้ใครจะไปรู้นะ วอลแบ็ก โนไฟดาเมจ เป็นไฟจากบทท็อป อันตี้โหวตคลิกใช้ไม่ได้จริงเปิดไม่ให้หมดอะไม่รู้เหี้ยอะไร แบบเปิดหมดอะนะ ไอ้สัตว์ เรื่องนะ Infinite Jump อ่ะ อ้าว ตายได้ไง เราเริ่มโหวตคลิกแล้วนะครับ มันเริ่มโหวตคลิกผมแล้วนะครับทุกคน อืมเหี้ย นะครับเดี๋ยวเราก็รีจอยได้เนาะ อ้าวไอ้สัตว์ คือแบบยังไงอะอย่าโดนสิ่งของเหรอ ลองกด คิว อ ในตอนนี้มันจะได้ปะวะ จะไม่ได้นะแต่ว่าเดี๋ยวจะลองฟังก์ชัน คิว อ ให้ดู อืมโหวตคลิกนะครับไม่เป็นไร ทำการกด server hop ไม่ก็คือคุณก็รีจอยของคุณนะแต่ผมก็ใช้สคริปต์ server hop ของผม ได้ใช้ได้เหมือนกันนะ นะครับไอแกนเนี่ยนะคือแต่ก่อนก็กันโปรดีนะตอนนี้แบบก็กลางๆนะโปรเขานะ <coughs> ชิป equip ปืนก่อนแล้วกันตอนนี้ setting อ่ะเดี๋ยวผมขอ setting แบบรวดเร็วนะ นะครับ มารีวิวฟังก์ชัน คิว อาร์ ให้ดู อืมเอาฝั่งนี้แล้วกันฝั่งนี้กำลังจะแพ้ เออโชว์ คิว อาร์ ให้ดูนะครับไม่รู้ว่า คิว อาร์ มันเป็นสภาพแบบไหนนะเดี๋ยวเปิด anti vote kick กับ anti specter ก่อนกัน โอเคมาละ เดี๋ยว คิว อาร์ โชว์ มันจะเป็นการ คิว อาร์ จริงๆนะครับแต่ว่ามันจะแหลกหน่อย นี่ไงมาละ โอ้มันจะปั๊มวิวได้นะครับไม่ได้ปั๊มปั๊มเงินบัลลานอะได้นะ แต่มันจะค้างสักแป๊บนึงอะ อืม แล้วมันก็ค้างยาวเลยอะ โหทุกคนดูดิ แบบค้างอะค้างยาวเลยอะแคสปะเนี่ยไอ้เหี้ย ไม่ใช่ว่าแคสนะจบเลยนะ ก็ไม่ได้แคสนะทำไมมันไอ้นี่ <laughs> ครับก็ ไม่เป็นไร นี่ว่าละแม่งค้างจริงด้วย มันจะได้นะนะครับ วันนี้ได้เปล่าเอ่ย นะ ทุกคนจะเห็นว่า มันค้าง ไม่รู้ว่ามันคือสาเหตุอะไรเหมือนกันแต่ว่า อย่าเปิดดีกว่า คิว อาร์ นั่นใช้ใช้กราน Esp นะครับ เออใช่เดี๋ยวผมโชว์บางอย่างให้ดูดีกว่า อืมแนะนำเนี่ย เปิด aimbot เปิด Silent Bot Silent Bot อืมไม่เอาดีกว่าคืองี้ Esp อย่างเดียว Esp แล้วก็แล้วก็ใช้ฝีมือในการเล็งก็แค่รอเรารู้อยู่แล้วว่ามันอยู่ตรงไหนก็แค่แบบเราเล็งให้โดนก็พออ่ะถ้าเล็งไม่โดนก็ ก็ก็มึงกากแค่นั้นแหละนะเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์แบบนี้ให้ดูดีกว่านะ ครับ ชึบ ชึบชึบ ตอน loading มันจะค้างสักแป๊บนึงนะครับ setting ชึบ นี่ ที่จะใช้เนี่ยก็เป็นแบบยังไงแบบ Esp Esp Show อะไรเงี้ยชึบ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  แล้วก็ใช้เป็น ทางด้านของ Infinite Cash เนาะจะได้ซื้อของ ก็ทำการเอ่อแค่นี้แหละก็ นะ ไอ้สัตว์โอ้โหได้หมดแหละ โอ้ย อ๋อเป็นตาวอร์มอัพไปเหี้ย เออ ไม่ได้นี่ไม่ได้เปิดในนั้นนะ อุ้ย อืม ประมาณนี้แล้วกัน อ่ารีวิว ซี เอส จี โอ เจ้าตัวนี้ คือจะใช้เนี่ย ก็ใช้เองเลยแล้วกันนะ สคริปต์ก็อยู่ที่ ซี พี ยู Community ตรงหมวดหมู่ สคริปต์ฟรีตรงนี้ นะครับ ก็ไปละเจอกันตอนนี้แม่งสิบนาทีไอ้เหี้ยโคตรนานเลยสัตว์